แม้ทีมตกรอบ กัปตันทีมลูกยางเบลเยียม ชี้ไม่เสียใจฝากถึงแฟนชาวไทยไว้แบบนี้ ควันหลงการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก 2025 ที่ประเทศไทย รับหน้าที่เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันระหว่างวันที่ 22 สิงหาคม ถึง 7 กันยายน 2568 โดยเบลเยียมหนึ่งทีมที่ต้องอกหักด้วยการแพ้ให้กับโปแลนด์ไปแบบสุดดราม่า 2-3 เซต 27-25 20-25 17-25 25-22 และ 10-15 ยุติเส้นทางในรอบ 16 ทีมสุดท้าย ซึ่งหลังจบเกมบริตเฮอร์บอร์ตกัปตันทีมเบลเยียมที่ต้องอกหักหลังทีมบ้านเกิดตกรอบได้ออกมาเปิดใจพูดถึงประเทศไทย เจ้าภาพจัดการแข่งขันในครั้งนี้พร้อมทั้งยกให้เป็นประเทศที่สุดยอดและจะอยู่ในความทรงจำของเธอตลอดไป ประเทศไทย และแฟนลูกยางชาวไทยคือที่สุดในโลกสำหรับฉัน พวกเราได้รับพลังอย่างมาก ตั้งแต่สนามที่ภูเก็ตจนถึงกรุงเทพ เราเป็นทีมที่ไม่ยอมแพ้ง่ายๆเหมือนกับทีมไทย พวกเธอเป็นทีมนักสู้และคงไม่ง่ายหากต้องเจอกับพวกเขา เราไม่เสียใจถึงแม้จะแพ้เกมนี้ เพราะพวกเราได้ความรักจากผู้คนรอยยิ้มเสียงเชียร์จากแฟนๆและมัสคอต พวกเขาคอยโอบกอดให้กำลังใจเราเสมอฉันรักประเทศนี้มันน่าทึ่งมาก แต่น่าเสียดายที่เราต้องกลับเบลเยียมแล้ว ขอบคุณของขวัญของฝากขอบคุณทุกอย่างทีมเบลเยียมจะจดจำความรักครั้งนี้แบบไม่มีวันลืมแน่นอน คนไทยสุดยอดมาก นักตบลูกยางสาววัย 25 ปีเปิดใจ สำหรับทีมวอลเลย์บอลหญิงเบลเยียมสร้างประวัติศาสตร์ทะลุเข้าถึงรอบ 16 ทีม ได้เป็นครั้งแรกก่อนจบอันดับที่ 11 ในรายการชิงแชมป์โลก 2025